ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะคะที่กำลังติดตามรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับล็อกกิ๊ก ทางช่อง YouTube อีกคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะ เป็นยังไงกันบ้างลาวพัฒนา มีไผมานไผเฮงไผปัง กับเซียนใดเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปให้ล็อกกิ๊กแหน่เด้อค่ะ ค่ะตัวเลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเนาะ เลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะ ก่อนจะไป ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าจะเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา ติดตามหรือว่าที่ติดตามอยู่ขณะนี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะที่สนับสนุนโดยการละรับชมทางช่องล็อกกิ๊กพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะหักแพงกันเหมือนเดิมติดตามเซียนๆของล็อกกิ๊ก อยู่ตลอดเนาะค่ะ <coughs> เว้าไปก็หายใจเมื่อยไปนำ <laughs> มันก็อาจสิค่ำแหน่เนาะค่ะมาลงคลิปนี้ดึก ดึกอยู่ค่ะลงคลิปนี้ดึกมาก แต่ว่าบรรยากาศก็อาจจะเป็นแบบกลางวันเนาะเพราะล็อกกิ๊กก็บ่ได้อัด บรรยากาศหยังไว้ ค่ะมื้อนี้ล็อกกิ๊กจะเอาตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่มมาวางต่องวดเพิ่นให้มาแล้วล็อกกิ๊กก็เลยสิลงเลยเนาะ มื้อมื้อนี้ล็อกกิ๊กคืนนี้วันนี้ล็อกกิ๊กสิเอามาลง แนวทางของเซียนหนุ่มสำหรับลาวพัฒนาต่องวดไปเลยเพิ่นให้มาล็อกกิ๊กก็สิลงให้ เดี๋ยวนี้เลยเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มกันต่องวดเนาะว่าจะมานจะเฮงจะปัง ต่อต่องวด ขอให้มานขอให้เฮงแล้วเนาะค่ะต่องวดไปเลยเนาะ ไปเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ วังยาที่ผ่านมาเนาะวันสองทุ่มสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะ สองทุ่มครึ่งที่ผ่านมา สำหรับลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มเข้าไปตัววิ่งเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูด ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นหลุดเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับของเซียนหนุ่มก็บ่ต้องเสียใจเนาะถ้าติดตามแล้วไม่ได้หลุดไปจั่งใดก็ตามใหม่ต่องวดหน้าเนาะ แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุด อาจจะไม่ได้เข้าตรงๆ แต่ก็ถือว่าเข้าเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูด เอฟ ซี แฟนคลับของเซียนหนุ่มนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เซียนหนุ่มกะขอบพระคุณแทนเซียนหนุ่มเนาะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่ยังเหนียวแน่น แล้วก็ให้กำลังใจบ่ว่าจะเป็นเซียนหนุ่มแล้วก็ทางช่องล็อกกิ๊กเนาะก็ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่มต่องวดวันศุกร์ที่แปดนะคะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปต่องวดกันเลยค่ะ งวดเก่าผ่านไปงวดใหม่ก็จัดมาเหมือนเดิมสำหรับแนวทางของเซียนหนุ่มลาวพัฒนาวิ่งรูดมีสี่กับห้า สองตัวหกหางมีสี่สอง ห้าสอง สี่สาม ห้าสาม สี่ห้า แล้วก็ห้าหกนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะมีอยู่สี่หางมีสี่สอง ห้าสอง สี่ห้า แล้วก็ห้าหกเนาะสำหรับเลขเบิ้ลเพิ่นก็จะมีสี่สี่กับห้าห้า สามตัวสี่หางมีสี่ห้าสอง สี่ห้าสาม สี่ห้าสี่ แล้วก็สี่ห้าหกเนาะเน้นเจาะเพิ่นให้มาหางเดียวเนาะสำหรับสามตัวสี่ห้าสองอ่าแคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับของเซียนหนุ่มและแล้วก็ผู้ใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งเคยเห็นแนวทางของเซียนหนุ่มกะเข้ามาติดตามได้เน้อเข้ามาติดตามกันได้ไปเป็นแนวทางลองเบิงลองแยงกันเบิงเนาะค่ะ เปิดใจสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่มเนาะถ้าคนไหนที่เพิ่งเข้ามาเนาะที่เพิ่งเข้ามาที่ยังบ่เคยเห็นที่ยังบ่เคยผ่านทางใดมาเนาะของเซียนหนุ่มลาวพัฒนาเนาะมื้อนี้อ่าแคปหน้าจอค่ะงวดวันที่เอ่อวันที่แปดวันที่วันศุกร์นี้เนาะศุกร์สองทุ่มครึ่งไปรุ่นเอาไปเป็นแนวทางสำหรับลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มผู้ใดมักเดียวใจเดียวเซียนหนุ่มจัดไปค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเพิ่นเนาะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ต่อไปเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้ทางช่องล็อกกิ๊กแล้วก็เป็นกำลังใจให้เซียนหนุ่มเนาะจะได้มีแนวทางต่องวดมาเรื่อยๆเนาะอีกอย่างก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนหนุ่มเนาะค่ะที่ให้มาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆกราบขอบพระคุณทุกๆคลิปนะคะบ่ว่าสิเป็นของเซียนใดเนาะกราบขอบพระคุณทุกๆเซียนแล้วก็ให้กำลังใจทุกๆเซียนเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับนอนหลับฝันดีเนาะดึกแน่ มาดึกแน่จักสิมีคนเบิ่งบ่เนาะ <laughs> กดไลค์กดแชร์แล้วก็ไผเพิ่งเข้ามาก็มาสวัสดีกันยามค่ำคืนได้นะคะ แล้วก็ไปนอนหลับพักผ่อนหย่อนใจสำหรับคืนนี้ล็อกกี้ก็กราบขอบพระคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ